มีกรรมาธิการงบประมาณนะคะ ในเนื้อหาเดียวกันแต่ว่าลึกกว่าของท่านสวัสดิการสังคม เพราะว่ากรรมาธิการงบประมาณเป็นคนตัดจัดสรรเรื่องงบประมาณโดยตรงในวาระนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะบอกว่าเลือกมาวันถูกมากศศินันท์นะคะ ก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมาธิการวิสามัญงบประมาณปี หกแปด ค่ะ แล้วก็นั่งปี หกเจ็ด ด้วย แล้วก็เชื่อมโยงกันนิดนึงก็ อาการการอภิปรายทั้ง หกเจ็ด หกแปด แต่มันก็พูดเรื่องของสวัสดิการทุกรอบเลยเหมือนกันนะคะ ก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่มันสำคัญมากๆใช่ค่ะ
สี่สี่เรื่องเลยนะคะ
ก็จริงๆเลือกมาวันนี้ถูกวันเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าวันนี้ห้องวิสามัญงบประมาณเนี่ยกระทรวงที่มาคือกระทรวงกลาโหมค่ะ ซึ่งถ้าเราเห็นงบประมาณของกระทรวงกลาโหมเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดมากๆเลยด้วยซ้ำว่าความแตกต่างของงบประมาณของกระทรวงกลาโหมที่เพิ่มขึ้นนะคะ กับงบประมาณของที่เราจะต้องใช้ในการสวัสดิการเนี่ยมันมันต่างกันมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายครั้งที่แจมพูดทั้งในตอนสภาก็ตามเนาะว่าการจัดสรรงบประมาณเนี่ยไม่ใช่ว่าประเทศเราไม่มีงบประมาณนะคะ ประเทศเรามีงบประมาณ เพียงแค่ว่ามันอาจจะขาดการจัดสรรที่มัน set priority ที่มันที่มันแตกแตกต่างกันออกไปค่ะ ส่วนในเรื่องของ งบประมาณที่เกี่ยวกับกระทรวงพมเนี่ยเพิ่งเข้าไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ แล้วก็แจมเองก็ถามไปค่อนข้างเยอะ แล้วก็ถามในเรื่องของเงินเด็กไปด้วยเหมือนกันค่ะ ว่าที่ได้รับปากเอาไว้ว่าปี หกแปด เนี่ยสรุปคือเขาก็ยังไม่ได้บรรจุอยู่ดีนะคะ จริงๆปัญหาหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าเพดานได้ค่ะ เพดานเพดาน ceiling ของพมเนี่ยมันมันน้อยมาก เพราะว่าวิธีการแก้ไขปัญหาแจมก็เลยได้เสนอไปว่าในเมื่อคุณรู้อยู่แล้วว่าทุกปีเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องเงินเด็กไม่พอเนาะ คาดหมายได้ทุกปีอยู่แล้วว่ายังไงงบประมาณของ ceiling ของพมเนี่ยมันไม่พออยู่แล้ว ก็เลยถามว่าแล้วมีท่านมีวิธีการในการที่จะวางแผนเนี่ยถ้าบอกหกแปดไม่ทันจะทำยังไงให้มันทันหกเก้าทำยังไงที่จะจัดสรรยังไงให้มันทัน เพราะว่า เข้าใจค่ะพี่สุนีแต่หมายความว่าด้วยเรากำลังพูดถึงเรื่องแฟกต์ว่างบประมาณที่มันตันอยู่เนี่ยในเมื่อบอกว่าขยายเพดานเอเพดานมันเต็มมันไม่สามารถที่จะเพิ่มเงินเด็กไปในเพดานเงินงบประมาณทั่วปกติได้ จะทำยังไงที่เราจะแก้ไขปัญหาในการจัดสรรงบประมาณปีหน้าไม่ต้องเกิดปัญหาแบบเดิมเพราะเราก็ทวงกันทุกปีนะพี่เนาะทวงกันทุกปีแล้วก็มีปัญหาทุกปี แต่ปีนี้เหมือนจะมีการรับรองมติมาแต่สุดท้ายที่จำถามไปในสภาเองก็ตามหรือว่าในงบประมาณเองเนี่ยก็ยังยืนยันว่ามันมันทั่วหน้าไม่ได้อยู่ดี ได้ค่ะได้ค่ะ
นิดเดียว ขอแย่งทนาย คืออย่างนี้ค่ะ ข้อเสนอของเราเมื่อกี้ที่พูดถึงสวัสดิการสังคม คืออย่างทนายแจมเนี่ยได้พูดเรื่องเงินอุดหนุนให้ทุกปี แต่ข้อเสนอของเราเนี่ยมาจากชุดรองนายกภูมิธรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นมันจึงต่างออกไปว่าวันนี้เนี่ยงบประมาณที่เสนอต่อสี่มาตรการ ซึ่งผ่านรองนายกภูมิธรรมแล้ว จึงมีความชอบธรรมสำหรับภาคประชาชนเนี่ยมีพีมูฟ มีเครือข่ายสลับสีภาค มีคณะทำงานของเด็ก มีวีแฟร์ มีหลายองค์กรเยอะมาก มตินี้จึงเป็นมติที่เราขอให้สำนักงบ เอ้ยไม่ใช่กรรมาธิการงบ ช่วยดูว่าเด็กเนี่ยต้องการเงินทั่วหน้าอีกแค่ หกพัน กว่าล้าน ผู้คนท้อง ห้า เดือนเนี่ยต้องการอีก เจ็ดพัน ล้าน ผู้สูงอายุต้องการ เอ่อ เยอะหน่อย แต่ว่าก็ประมาณ เพิ่มขึ้นมาคนพิการเนี่ย สองหมื่นเพิ่มอีกแค่ สองพัน กว่าล้านได้เลยนะคะ คนผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นมาอีกเพียงเดี๋ยวไม่ได้ใส่ สี่หมื่นกว่าล้าน แต่ว่าจะได้ผู้สูงอายุจำนวนมหาศาลได้ทั่วหน้า อย่าลืมว่าข้อเสนอของเราคืออยากให้กรรมาธิการงบประมาณช่วยไปตัดงบประมาณจากส่วนอื่น เช่นกลาโหมมีสองล้านล้านเป็นต้น แบ่งมาตรงนี้เด็กแค่ เจ็ดพัน ล้าน คนท้องแค่ เจ็ดพัน ล้านประมาณ แล้วก็คนพิการแค่ สองพัน ล้านเท่านั้นนะคะ คนผู้สูงอายุ สี่หมื่น กว่าล้าน ก็จะได้ความทั่วหน้าทุกคนในข้อเสนอ ซึ่งไม่ใช่เสนอลอยๆ วันนี้ไม่ได้มาเริ่มเสนอใหม่ พูดกับกรรมาธิการสวัสดิการสังคม พูดกับกรรมาธิการหลายคณะมานานแล้ว แต่ตอนนี้เรามีความชอบธรรมที่จะทวงถามว่านายกรัฐมนตรีแต่งตั้งคณะกรรมการที่ พีมูฟ นำเสนอจนกระทั่งมามีมติออกมาแล้ว นี่คือมติจากชุดรองนายกรัฐมนตรีคุณภูมิธรรม ไม่ใช่ข้อเสนอ วันนี้ไม่ใช่ข้อเสนอ เป็นการทวงถาม และขอให้ทนายและกรรมาธิการไปช่วยตัดงบประมาณให้เรา
ถามจนเราก็ไม่ตอบนะคุณทำ
<laughs> ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ก็ทั้งสี่ข้อนี้จริงๆคำถามมาในกรรมาธิการถ้าจำกันได้นะคะ ถามไปในสภาในอภิปรายวาระหนึ่ง ถามถึงภูมิธรรมด้วย ถามถึงท่านธรรมนัสด้วย ถามถึงท่านนายกด้วย แต่ก็อย่างที่บอกว่าไม่มีใครมาตอบเลยทั้งประเด็นนะคะ ไม่มีใครมาตอบเลย อันนี้ก็ฝากไปในนักข่าวก็ได้ฝากตามรัฐบาลอีกทีก็ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ